ทุกอย่างสิลูกทุกอย่างดำริไปเลยเปิดให้เต็มที่หน่อย
Tất cả mở ra hoàn toàn.
แล้วทุกอย่างมันก็ไปแล้ว ลูก
Tất cả thì nó đã đi được.
มันก็ล้างไปเรียบร้อยแล้ว
Và không chưa được.
ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่มัน
Thứ không liên quan đến
ล้างไปเรียบร้อยแล้วลูก
được không chưa được.
ดำริเปิดไปเรื่อยๆดิมหากรุณาไปเรื่อยๆทุกอย่าง
Đúng rồi ra từ đi tất cả.
ทุกอย่างที่มันจากไม่เอาตัวไม่เอา
Tất cả từ không lấy chúng ta không lấy được.
เองอ่ะ ทุกอย่างสิ ไปจะแค่นี้แค่นั้นอยู่เรื่อย
Giới hạn
แค่มันก็คาตรงแค่น่ะแค่อะไรก็คาตรงแค่นั้นแหละ
cái là chỗ nào thì nó sẽ
เปิดให้เต็มที่หน่อยลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
mở ra ý mà không có
ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทั้ง นั้นลูก
từ không dính chúng cái không dính đấy,
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ทั้งนั้นเลยทุก
từ không dính chúng cái không dính
สิ่งทุกอย่าง
tất cả mọi thứ.
ไอ้เราเนี่ยมันไปหลงยึดหลง มายึดกันทีหลัง
Chúng ta
เอง
từ dính ở tưởng không dính ở
ทุกอย่างมันจากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองอยู่แล้วตลอดเวลา
tất cả không dính chúng cái không dính đều ở thế luôn chúng ta.
แต่เรา เนี่ย เรา ของทุกๆเราเนี่ย มันไปหลงยึดหลงมายึดกันทีหลัง
Chúng ta tất cả chúng ta
เอง
đi ảo tưởng dính ảo tưởng không dính ở phía sau.
สรุปดีๆนิพพานสรุปดีๆลูกทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
Tất cả từ không dính chúng cái không dính.
แต่นั่นจากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองเนี่ยมันจะไม่
Từ không dính chúng cái không dính
แค่ไหนทั้งนั้นลูก
không giới hạn
ไม่แค่นอกไม่ แค่ใน
không giới hạn và không giới hạn.
มันจะไม่แค่อะไร เลย
Nó không giới hạn là cái gì hết.
เพราะถ้ามันแค่มันก็ คานั่นเอง
Bởi vì giới hạn thì nó chính là mắc kẹt.
ถ้ามันแค่อยู่มันก็หลง ยึดอยู่นั่นเอง
Nó còn giới hạn nó chính là ảo tưởng dính lại.
ลูก จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันพร้อมกัน
Từ không lấy chúng cái không lấy nó đồng thời luôn tất cả.
เลยทุกอย่าง ลูก เราละมาหลงเอา หลงไม่เอากันทีหลัง
Chúng ta đi ảo tưởng lấy ảo tưởng không lấy là phía sau.
เอง ทุกอย่างอะมันจากไม่เอาตัว ไม่เอาเองอยู่
Tất cả nó từ không lấy chúng cái không lấy sẵn rồi.
แล้วนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาแล้ว ไม่เอาอยู่แล้วลูก
Thứ mà nó không liên quan đến lấy hay không lấy sẵn rồi.
ไปหลงเอาหลงไม่ เอากันทีหลังเอง
Đi ảo tưởng lấy đi ảo tưởng không lấy không sự
เอาไม่เอามา หลงเอาเอามา
lấy không lấy,
หลง
lấy ảo tưởng,
เอาการเอามาหลงเอาไม่เอามา หลง
lấy sự không lấy được ảo tưởng, lấy sự lấy được ảo tưởng.
หลงมาหลอกตัวเอาหลงมา หลอกตัวไม่เอา
Tưởng vào ảo tưởng vào một cái không lấy.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอา ไม่เอาลูก
Thứ mà nó không liên quan đến lấy hay không lấy.
ทุกอย่าง เนี่ยดำริไปสิทุก อย่างมันจะได้เปิด
Ý đi
เต็มที่หน่อย
tất cả mọi thứ thì mở ra.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาอ่ะนะ
Thứ mà nó không liên quan với lấy
ที่มันไม่เกี่ยวกับเอาแล้วไม่เอา ไม่เกี่ยว
không liên quan với lấy hay không liên quan.
คุณมาหลงเอาหลงไม่เอาก็ทีหลังเอง
Bị ảo tưởng không lấy là phía sau.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
Thứ mà nó không liên quan với dính hay không.
คุณก็มาหลงยึดหลงมายึดกัน ทีหลังเอง
Thì dính ảo tưởng không dính là phía sau.